ปลาดึงลงไปกี้นี้ ไม่ทันได้วัด เอาถอนขึ้นมาเขาถอนขึ้นมาแล้ว เอาไง เอาไง ลงไปแล้วครับ วัดเลยอะไร โอ้ปลาตะเพียนตัวสวยครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่จะพาพี่ๆนานามาตกปลาหมายอ่างทุ่งใหญ่นะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น แต่จะเปลี่ยนจุดใหม่ เปลี่ยนหมายใหม่ อ่างเขามีเยอะครับ อยู่ในบริเวณทุ่งใหญ่ทุ่งบางพืชเนี่ยมีหลายอ่าง วันนี้เราจะมาตกแถวๆน่าจะเป็นคลองนะครับ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศดูนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นคลองยาวไปนู่น แล้วส่วนตรงนู้นนะครับ ที่เห็นอยู่น่ะ จะเป็นอ่างครับ จุดนั้นจะเป็นอ่าง อยู่ข้างในตรงนี้เราจะตกแถวๆคลองนะครับทางนี้ก็จะเป็น ปุ่มป่า น่าจะมีตัวอยู่ในแถวนี้แหละ ลมมันพัดเข้าป่าพอดี กำลังเหมาะ เนี่ยครับหมายที่เราจะตกวันนี้ เป็นหมายเปิดใหม่ครับเป็นไงครับหมายสวยไหม หมายที่นี่สวยนะครับ แต่ว่าปลา ก็มีเหมือนกันแต่ว่า ข่ายก็เยอะ เราก็ต้องมา แย่งกันกับข่ายครับตรงไหนมีข่ายแล้วก็ยกลุกหนีแค่นั้นเอง ตรงไหนที่ไม่มีข่ายแล้วก็นั่งตกได้ มันอยู่ที่เหยื่อแล้วด้วยว่าปลาจะเข้าไวเข้าช้าอีกเรื่องหนึ่ง และวิธีการที่เราจะตกนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ช่องตกปลาสายหวานก็เป็นช่องตกปลาเล็กๆเองนะครับ แต่อยากจะให้พี่นานะช่วยสนับสนุนช่องหน่อยนะครับถ้าสนใจเหยื่อก็ติดต่อมาที่ Facebook นี่เลยได้เลยนะครับ น้ำฉุนฉุนสังคำครับมาทักข้อความกันเข้ามาครับรับกันเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ทักข้อความกันครับถ้าส่งข้อความจากข้างนอกมาผมจะไม่ค่อยมองเห็นนะครับต้องเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ไงเดี๋ยวเราจะไปผสมเหยื่อกันก่อนผสมเหยื่อให้ดูว่าเหยื่อตกปลาไฮเกรดน้าฉุนผสมยังไงอ้อวันนี้จะบอกว่า จะเอาหัวเชื้อน้าฉุนหัวเชื้อของน้าฉุน อันนี้ผมผสมใส่ขวดไว้เฉยๆ เอามาใช้แค่นี้ แต่ใช้ไม่เยอะใช้ทีละนิด ผมคิดว่ากลิ่นมันรุนแรง จะลองเทสดูว่าจะได้ผลไหมและได้ผลกับปลาอะไรครับเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ก็มาเวลาเดิม4 โมงกว่าเหมือนเดิม แล้วก็เวลาขึ้นกระเที่ยงกว่าๆตีสักชั่วโมงหนึ่งเกือบ2 ชั่วโมงละ มาดูนะครับในเวลาชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นยังไงว่าเราจะได้ปลากี่ตัวไปทำกับข้าว จะเป็นช่องตกปลาหาปลาทำกับข้าวครับปลาเล็กปลาใหญ่เก็บหมด แต่ถ้าได้น้อยก็จะปล่อยไปเป็นบางครั้ง บางครั้งถ้ามันจะต้องทำกับข้าวกับวันจริงก็ต้องเอาไปทำครับเดี๋ยวเราไป ผสมเหยื่อกันก่อนแล้วก็จะไปตก ปลากันเลย ด้วยไฮเกรดน้าฉุนเองกับหัวเชื้อน้าฉุนเอง ไปครับ ไป ครับเราจะมาผสมเหยื่อกันนะครับ เหยื่อวันนี้ก็ใช้เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเอง วันนี้ก็จะมีตัวเพิ่มมาคือเป็นลำคั่ว ขนมปังป่น ขนมปังป่นจะไม่ฉีกแล้วใช้ขนมปังป่นแบบว่าที่เขาป่นมาเรียบร้อยแล้วแต่เป็นขนมปังสดนะครับ แล้วก็มีหัวเชื้อเพิ่มเติมครับเป็นหัวเชื้อ ของน้าฉุนเองนะครับ หัวเชื้อตัวนี้เป็นหัวเชื้อของน้าฉุนเอง เราก็จะมาผสมเหยื่อกันเลย วันนี้ ผมมาแป๊บเดียวครับ แต่ใช้แค่200มิลลิลิตรพอนะครับ ถ้วยตวง100มิลลิลิตร ตัก2เที่ยวครับ200มิลลิลิตร200มิลลิลิตร ทีนี้ก็ ขนมปังป่นตัวนี้ ขนมปังป่นเป็นขนมปังสดนะครับ ใช้100มิลลิลิตรพอครับผม ส่วนลำคั่วนะครับ ก็ใช้ประมาณ100มิลลิลิตรนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อน ต่อจากนั้นตามด้วย หัวเชื้อน้าฉุนเองครับลองดูนะครับ ว่าวันนี้ปลาจะเข้าดีไหม ใช้ประมาณแค่นี้พอครับไม่ใช้เยอะนะครับ เห็นไหมครับโอ้เหยื่อไปบางซะละ ใส่หน่อยเดียวครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำ ถ้า200มิลลิลิตรใส่น้ำแค่100มิลลิลิตรพอครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ เราก็มาผสมเข้าไปเลยอันนี้พูดถึงการผสมเหยื่อแบบ ร่วนนะครับ แบบจับจีบบีบตูด ร่วนคือผสมแบบเรียกปลาเข้าฝูงก่อนรวมฝูงก่อน ถ้าปลารวมฝูงแล้วก็ให้ตกงอดนิ่มก็ได้ครับ ส่วน ตัวเกี่ยวก็จะเป็นขนมปังชิ้นเหมือนเดิมแต่วันนี้ผมใช้ขนมปังตัวนี้ครับ เป็นขนมปังเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ย จะใช้ได้ครับ5 บาท 10 บาท โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันว่าวันนี้ จะมีปลาสนใจเหยื่อหรือไหม ไปครับไป มาครับมาหาปลาตัวแรกกันกับเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองครับ วันนี้ตกแบบ balance แตะครับ ครับ มาดูปลาตัวแรกกันจะเป็นปลาอะไร เปลี่ยนหมายใหม่นะครับย้ายหมาย เทสเหยื่อเรื่อยๆ อาการเหมือนปลาเข้าเหยื่อนะครับอาการอย่างนี้ ลมแรงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนหมายใหม่ เหยื่อเริ่มหมดแล้วมั้ง ถ้าเหยื่อหมดจะต้องถอดมาประมาณ8ข้อนะครับ ตั้งไว้8ตั้ง8ตก4ตก5ตก3อะไรไปเรื่อยเฉย ลงแล้ว โอ้ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไร โอ้ปลาตะเพียนตัวสวยครับ ปลาตะเพียนตัวสวยครับ ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน ตัวสวยครับ สวยสวย นี่ มาแล้วมาแล้วปลาตัวแรกของเรา เปลี่ยนไซส์สวยๆเลย นี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆเลย ดูมือผมกับปลา เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองครับผม มาครับ มาชมผลงานของเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเอง และหัวเชื้อน้าฉุนเองครับผม มาดูครับจะเจอไซส์ตึงมือไหมวันนี้ ปลากินครับอาการปลากิน การปลาดึงลงไปกินนี่ ไม่ทันได้วัด เอาถอนขึ้นมาเขาถอนขึ้นมาแล้ว เอาไงเอาไง ลงไปแล้วครับวัดเลยโอ้ ปลาสร้อยครับ ตัวนี้ กำลังเซ็ต กล้องส่องทุ่นอยู่ กินปลาสร้อยนะครับปลาสร้อย ปลาสร้อยกับตัวสวยอยู่นะครับเนี่ย โอเคครับเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองและหัวเชื้อน้าฉุนเองครับผม เก็บครับเก็บได้หลายๆตัว ทอดกินกับส้มตำอร่อยแค่นี้ล่ะครับขอบคุณครับ กับเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเอง และหัวเชื้อน้าฉุนเองครับมาดูกันครับวันนี้เจอไซส์ตึงมือไหมครับ เอา ยกขึ้นมายังไงเกินข้อนะที่วัดได้นะครับ จังหวะผมไม่ทัน ตั้งไว้8ตะกี้ยก9เลย ต่อลงไปแล้ว วัดเลยครับ ตั้งไว้8แล้วยก9อย่างนี้ วัดเลยครับปลาหมอครับ อาการอย่างนี้อาการปลาหมอ นี่ครับ ปลาหมอตัวสวยๆเลยนะครับ เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองกับหัวเชื้อครับฉุนเองครับ สุดยอด ตกแบบ balance ตกยากครับลมแรงมากเลย เลยเปลี่ยนมาตกเป็นแบบ ไม้ตายเกาหลีนะครับมาดูกันครับ ว่า จะได้ปลาทำกับข้าวสักกี่ตัว ไปครับไปดูตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับ ครับมาชมผลงานไฮเกรดน้าฉุนเองกับหัวเชื้อน้าฉุนเองนะครับ ตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับ ดูลมแรงๆดูสิ จะได้ตัวขึ้นมาไหม ยังหาทุ่นไม่เจอเลย อ๋อเจอแล้ว โอ้ย ทุ่นหายไปละ ปลาตะเพียนตัวสวยครับ ครับปลาตะเพียนตัวสวยอยู่นะครับ ดูมือกับปลาครับ นี่ตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับ โอเคครับ เป็นเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองและหัวเชื้อน้าฉุนเองนะครับ มาชมผลงานกันต่อครับเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเอง หัวเชื้อน้าฉุนเองครับผม มาชมกันครับ เราจะเจอไซส์ตึงมือไหม จมไปแล้วครับ ปลาอะไร โอ้ปลาสร้อยเนี่ย ไอตัวกวน นี่ครับ ไอตัวก่อกวนทุ่นยุบยุบยับยับ เขาละปลาสร้อยครับ ไฮเกรดน้าฉุนเอง กับหัวเชื้อน้าฉุนเองครับ สุดยอด ครับผม ก็หมดเวลาแล้ว เที่ยงกว่าๆแล้ววันนี้มา test เหยื่อ ไฮเกรดน้าฉุนเองกับ หัวเชื้อน้าฉุนเองนะครับ ก็พอมีปลาเข้าอยู่นะครับ ในเวลาชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่ ปลาพอเข้าอยู่ครับ แสดงว่าปลาก็ยังตอบรับดีอยู่ครับ กับเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเอง และหัวเชื้อน้าฉุนเองครับ วันนี้ก็พอได้ทำกับข้าวอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันครับ วันนี้มาก็สายแล้ว ตกแบบ balance แตะ balance แตะสักพักลมแรงไม่ไหว ต้องเปลี่ยนเป็นไม้ตายเกาหลีครับ ถึงจะยืนลมดีครับ แต่ทีนี้เวลาก็หมดซะก่อน ก็เลย ได้กลับบ้านแล้ว ยังไงก็ฝากเหยื่อตกปลาน้าฉุนเองและหัวเชื้อน้าฉุนเองด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ Facebook นี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับว่า วันนี้เราได้สักกี่ตัว พอทำกับข้าวไหม เปิดหมายใหม่นะครับ เปิดหมายใหม่ เป็นหมายคลองขอติดตามกันไว้นะครับ ว่าคราวหน้าเราจะไปตกหมายไหน เอาเหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเอง แล้วหัวเชื้อน้าฉุนเองไป test เหมือนเดิมครับ มาสรุปผลงานวันนี้ก่อนครับ ช่วง2 ชั่วโมงซะ2 ชั่วโมงที่เรานั่งตกกันอยู่เนี่ย ดูซิว่าจะได้สักกี่ตัว มาดูกันครับ จะได้สักกี่ตัว ชุบ มีปลาตะเพียนกระสายสวยอยู่นะครับ นี่ครับ2 4 6 7ตัวประมาณนั้น นี่แหละครับ ปลาที่เราได้วันนี้ โอเคครับ เป็นปลาตะเพียนสัก3ปลาซอย2ปลาซอย3นี่แหละปลาหมอ1ครับปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับ ไซส์ดีเลยครับ โอเค อย่างไรก็ฝากเหยื่อตกปลาน้าฉุนเอง และหัวเชื้อน้าฉุนเองด้วยนะครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยครับวันนี้ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ